โชว์ปลาก่อนค่ะ สดๆจากบ่อเลยค่ะปลาของสมัยพมนัสค่ะ มันกระโดดไปมา โอ้ยแม่เลือดกระเด็นตายเลยโอ้ยเลือดกระเด็นใส่หน้า หน้ามีแต่เลือด เมื่อกี้ร้อน โอ้ยเลือด ล้างปลา หนึ่งตัว สองตัว สามตัวสี่ตัว นี่ปลานิลปลานิล ห้าตัวหกตัว อันนี้ลูกเขาแล้วเนี่ย เจ็ดตัวแปดตัว อันนี้มีปลานี่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะปลาสลิด9ตัวค่ะกำลังแกะ10ตัวพอดี ฉันจะทอดวันนี้เมนูทอด เนี่ยผ่าหลัง ล้างสะอาดใส่เกลือแค่แบบว่า เสด็จน้ำเดียวฉันทอดเลย มันจะหวานมาก นั่นตัวที่10แกกำลังแกะค่ะพ่อแกกำลังแกะตัวที่10แกถามเอากี่ตัวเอา10ตัว ก็แบ่งกัน บ้านแกชอบต้ม แต่ฉันชอบทอด นี่ตัวที่10กำลังแกะอยู่ รอตัวที่10ร้อนค่ะ น้ำกระเด็น วันนี้ก็หุงข้าวเรียบร้อยเหลือล้างจานค่ะเก็บขี้ไก่แล้วก็หาอาหารก่อน ตัวที่10แกะยากมากตัวที่10แกะอยู่ ในบ่อ ตัวที่10กำลังแกะค่ะ นางใส่กางเกงในค่ะ ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎ ชุมชนกฎนโยบายของ Facebook โอ้ร้อน รอตัวที่10พอดี มาแล้วได้แล้ว อ๊อฟโยนมาแล้วค่ะตัวที่10ปลาตะเพียนตัวที่10มาแล้วตัวที่10 10ตัวพอดีค่ะ ไปได้กว่านี้นะคะเพื่อนได้ใหญ่กว่านี้ค่ะใหญ่ได้ ค่ะ ตัวที่10ตัวที่11ค่ะ ตัวที่11คือ ปลานิล มาแล้วตัวที่11อันนี้ลูกนะคะเพื่อนๆ
พอแล้วใจนี่
พอแล้วพอแล้ว
เออ3ตัวแม่งจำได้
11ตัวแล้ว อันนี้คือลูกเขา ออกมาเยอะแยะแล้วค่ะปีใหม่ก็ปลาที่ฉันก็จะเต็มบ่ออีก
โอ้นี่อีกตัวนึงเอา
เอาตัวที่12ค่ะเพื่อนๆโหลนึงพอดีค่ะ
ที่สี่ตัวที่สี่เอาถูกอีก
ตัวที่12กำลังเกะค่ะ กระเด็น ทอดปลาแล้วก็ตำ ส้มตำ ฉันก็จะเก็บเนี่ยค่ะ มะละกอแขกดำของดิฉัน โอ้ยกรอบครับ แขกดำรสชาติอร่อยก็ไม่ใช่แขกดำค่ะพูดผิด มะละกอชุมแพค่ะอร่อยกว่าแขกดำหลังบ้านอีกค่ะอันนี้ชุมแพ มันอร่อยค่ะลูกเล็กๆตำอร่อยมากไม่มีเมล็ด มะละกอชุมแพ ซื้อมะละกอมาปลูก4,000แขกดำราชดำเนิน ชุมแพพันสวิตเกิดแค่2อย่าง เกิดชุมแพกับแขกดำค่ะก็ยังดีที่เกิดค่ะ รอตัวที่12ค่ะ เยอะๆค่ะ เดี๋ยวเราเก็บตัวที่12ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะเลยหัวมาค่ะโอ้ ตัวที่12เลยหัวมานี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว